โมโมเหมียวโมย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโมเหมียวมวยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Palworld เย้เราก็อยู่กับพี่เต้อีกเช่นเคยนะคะ เอาล่ะวันนี้พี่โมคิดว่าพี่โมจะไป ลุย เอ่อ อะไรลังโจร แล้วก็ไปล่าบอสสักสองสามตัวเนาะเอาล่ะ ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า let's go
อู้ทำกับข้าว อะทำกับข้าวทำไม่ได้ทำกับข้าวดีกว่า อ่าโมมีตัวเผาไฟอยู่
ผม
มีอยู่มีอยู่ ตัวเผาไฟเลเวลดีเลยแหละ ตัวเผาไฟ ตัวเผาไฟที่ดุร้ายมาก <laughs> ตัวเผาไฟที่ดุร้ายมาก <laughs> น้องมีสถานะดุร้าย น้องเทียนไข ไว้จัดระเบียบพาวแล้วกัน
โอ้ย
เอาหมาไปทำหน้าที่เผาให้ซะแล้ว
อืม
ไบโบไปล่าเพื่อนเองต่อ ไม่ต้องมาทำหน้าที่ จะไปล่าจิ้งจอก ให้มันครบสิบสองตัว อืม เอามา อะ ล่าด้วยค้อนนี่แหละ <laughs> อาวุธดีๆไม่มีหรอก เอาค้อนฟาดหน้าไปเลย โอ้ อันนี้ตัวปลูกผัก อยู่ไหนนะ เอาสวัสดีช้างน้ำ อู้แหลกแหลกแหลก แสดงว่ามีตัวเทพเกิดแถวนี้แน่เลย ไม่ทำไม ทำไมนอนเกยกันอยู่อย่างนั้นล่ะ ได้ยินเสียงปล่อยพลังปิ้วๆด้วย ใครสู้กัน กันนะ
หาตัวธาตุน้ำละ ไม่ปลูกไอ้นี่
ปูกเหรอ
ตัวปลูก เอาธาตุน้ำเอาไปปลูก ที่
รดน้ำต้นไม้
ต้นไม้ อืม
ไปบอสท่าน้ำไหม เพนกวิน
ยังไม่ไหวหรอก
อ๋อ
เดี๋ยว
ยังไม่ไหวก็ยังไม่ไหวครับ แหวน แหวน แหวนไร้ธาตุนี่ไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ ไม่ใส่
ใส่ เออแหวนก็เอาไว้ใส่ดิ
เออ ได้มาตั้งสามวง <laughs> อู้เจอจิ้งจอกแล้ว เจอเพื่อนเองแล้ว เก็บ ตีทีเดียวตาย โอ้แหลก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  มันคือ แสดงว่าโหลดของดีสินะ เฮ้ย ไปได้ละ ไป เอาวิ่งไปไหนหนู เร็วตัวที่สิบเอ็ด มานี่มา เอาจิ้งจอกไฟติดบั๊กตอนเนี้ย โป๊ะ โป๊ะ โอ้ เธอ เธอฟาดฉันทำไม เดี๋ยวนะ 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 ฉันจะเอาแต่จิ้งจอก ฉันไม่เอาพวกเธอ พวกแมวพวกเนี้ย วุ่นวายกับชีวิต ไป จัดการมันลูก เอาทรัพยากร เอาเนื้อหนังมังสาไปทำอาหาร โอ้โห เผาทีเดียว หนึ่งก๊ก พังทลาย เอามันย่างเนื้อ โอ้ย ดูสิ จิ้งจอกไฟเหลือตัวสุดท้าย เก็บก่อน เออ แต่จะว่าจิ้งจอกมันชอบอยู่กันเป็นคู่เนาะ
หาเรื่องตายแบบ
โอ้ย มีตัวเวลดีไหมนะ อะ เอ๊ะ
หาเรื่องตายก่อน
เออพี่พี่พี่เต้จะตายแล้วเหรอ
ไปหาเรื่องตายไง แบบประปาคารกัน
ไปประภาคาแล้วเหรอ
เออ อืม
เฮ้ย กัสมอส ไปไหน
<laughs> เวลยี่สิบเอ็ดกูมาหาวซะแล้ว
โอ้โห
วิวิอยากตกปลาตรงเนี้ย มีออร่า ตกปลาตรงนี้จะเป็นได้เผา ไอ้ลัคกี้แน่เลย ออร่าม่วง
อ๋อ อ๋อหนูยังไม่ทำเบ็ดตกปลาเลยออร่าม่วงอยู่ตรงแถวตรงข้ามบ้านก็มีนะ หนูเรียนรู้การทำเบ็ดตกปลาแล้วอะแต่ว่าหนูยังไม่ทำเลยเออลืมไปเลย
อ๋อ
โอ้ได้ของเหลวจากพาว เศษพาวเดียมสิบของเหลวจากพาวสามก้อนโลหะแปดเส้นใยแปด เส้นใยเยอะอยู่แต่ก็โลหะต้องหลอม
<laughs> กูจะตายไหม
โอ้
หนีอย่างเดียวครับไม่สู้หนี หนีอย่างเดียวหลบแบบดิจิตอล
เราแบบดิจิตอลเนี่ยนะ เออว่ะมันล็อกมันล็อกกล่องได้ไหมคะพี่เต้
ของอะไรอ่ะ
เออล็อกกล่องให้แบบว่าเฉพาะแบบว่าให้เก็บเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ย
เอ้า มันมีวิธีอยู่ไอ้ แป๊บนึงสู้อยู่ ถามต้น สู้ซะด้วย
เจพี่เจพี่เต้สู้กับใครอะ
ก็บอกว่ามาไอ้นี่ไง น้ำมัน
หนอถังน้ำมัน
ไอ้ไม่ใช่ถังน้ำมันไอ้อะไรวะ เขาเรียกไอ้
อ่ะอ่ะอ่ะที่ขุดน้ำมัน
เออแท่นขุดเจาะอ่าเนี่ย
อ๋อแทนขุดเจาะเหรอ
ทางโจร
เอาวะเดี๋ยวโมไปแจมด้วยเดี๋ยวโมเอาไอโบไปด้วย ไอโบ แต่หนูมีแค่ขวานนะ
โจรเหี้ย ชิบหายแล้วเลือด เดี๋ยวมา
โค่นขบวนการพรานเถื่อนลุ่งดาวลุ่งแล้ว
อ้าวไม่ได้อยู่นี่เหรอเนี่ย ชิบหายแล้ว
ล้มแล้วเหรอ
ยัง
โอ้แต่เลือดจะหมดแล้วนี่ อ้าวล้มแล้ว
ไม่หมดหรอก ใครล้ม
อ๋อชื่อหายอ๋อเห็นละโอ้มันบัก
รู้ด้วยว่าใคร
พี่เจไง
เอ้ยเอ้ยจะตกไอ้สัตว์เราจะข้าจะจับเอง
เออ
โอ้ยมึงเข้ามาในบอลก่อนได้ไหมเย็ดแม่ไอ้คุยแล้วเราเป็นเกมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเก็บเอ้าเก็บไม่ได้อ่ะบั๊กส้นตีนอะไรครับเนี่ยเออสู้งั้นก็สู้ไป
เอา
ไอ้เหี้ย
เก็บไม่ได้นั้นก็สู้ไป
จะบ้า เออว่ามันสู้ไป level up
โอ้โหหนูเห็นไฟเป่าติ้วๆอยู่
โอ้ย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 
หนูกำลังวิ่งไปฝือ
สู้มันลูก
สู้มัน
อืมเก็บไม่ได้อ่ะ
เก็บเก็บเก็บพาวไม่ได้
อืมเอ้า
พี่เต้ขึ้นฝั่งไหนวะนั่นว่ายน้ำไปใช่ไหมนั่น
อืมอืม
อืม
เออเออเอออัพเอาไว้อัพเอาเออสวยมีเก็บของ <laughs>
แท่นแท่นขุดเจาะน้ำมันทดลองของขบวนการพรานเถื่อน
เราเราจะเก่งไปไหนครับเนี่ย
ว้าวพาวลักกี้พาวสัตว์น้ำพาวในตำนานเขาบอกนะ
กูถามจริงอืม
เอ๊ะ
ให้กูเก็บเธอะเอ้าเออ
ได้ยินเสียงมุ้งมิ้งมาแต่ไกลที่ไหนกันอ๋ออยู่ข้างบน
เหี้ยบัก
โอ้โหเลือดมันจะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะไอ้เหี้ยกดอืม
อ๋อพี่เต้
อย่าอย่ายิงเต่าอย่ายิงเต่า จะเก็บเต่า
อ๋อพี่เต้จะเก็บเต่า
โอ้ยมีบอลเหลืองอยู่เลยแค่สองลูกเนี่ย
เอากับหนูปะ หนูมีบอลเขียว
ขุดดินที่บ้าน
ห้าอัน กับบอลฟ้า ยี่สิบห้าอัน
ไม่ไม่มีบอลเหลืองมีบอลเหลือง
อ๋อ อ่ะหนูยืนดูแล้วกัน ได้ปะ
ได้แล้ว
หนูปล่อยไอ้นี่เข้าไปเลยนะ
อือฮึ
แล้วพี่เจจะไป เปิดกล่อง
เอาหิวเขาบอก
มา
เราจะพาหิวเลย
หนูถือแต่ค้อนอะ เดี๋ยวนี้ ตื้อมัน พาลูกมาอัพเวล ไอ้ข้างบนมีสัตว์เทพอีกเหรอ
อืม เดี๋ยวจะจับอยู่เนี่ย
โอ้งั้นหนูเอาหมาออก
ไม่เป็นไร
หนู ไม่หนูเอาหมามาเคลียร์ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยหมาหนูว่ามันเคลียร์พวกกระจอกอยู่
ไป เย้ย
เนี่ยมันเคลียร์ลูกกระจอกอยู่นะ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ทำลายได้ไหม
นี่จับได้แล้ว ได้มันจะมีแผงวงจรอยู่ ไอ้ปืนใหญ่อะปืน
เออทำลายละ
ไอ้นั่นอะ มันจะมีแผงวงจรอยู่ ไอ้สา
เฮ้ยท่านมืดท่านมืดท่านมืดพี่เต้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บหมาหนูก่อน
<laughs> แป๊บนึง เราเปิดของดีกันนะแจ๊ โอ้ เหี้ยโคตรอย่าว่าของดีเลยของกาก
เอ้ยหนูเก็บหมาแล้วธาตุมืดพี่เต้มันจะตาย
ก็เก็บดิ <laughs> ตัวไหนอะ
นี่นี่อยู่นี่ นี่นี่
อ๋อ
ตัวเหมือนกิ้งก่า
อ๋อถ้ากิ้งก่า
เออหนูเก็บได้ละ
มันคือกิ้งก่า
สวย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสู้กับหมาฉันสิ หมาโมเผามันแล้วอ่ะ เอ้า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 อะไรอะไร
นี่จะเอาตัวที่อยู่ตรงนี้
อ๋อ เอาปลาเหรอ ปลาดุก
อืม เอ้าไอ้เหี้ยติดบั๊ก มัน มันติดบั๊กว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ยปลาระเบิดมาเหรอ นี่แน่นี่แน่ ฟาดแกด้วย คอร์สนี่แหละ ไอ้มือระเบิดเนี่ย โยนระเบิดมาแต่ไกลน่ารำคาญ ตุยไปซะ หมาก็ขึ้นมาไม่ได้ โอ้โห อ๋อ จะเอาแมวข้างบน
ไม่ใช่แมวดูไงเป็นแมววะ
เอาเลยลูกเออไฟนรกเรียบร้อย
เรียบร้อย
หมาหนูปล่อยไฟนรกไปแล้ว
ไม่ใช่นะ ตรงนี้มันจะมีกล่องให้เก็บ ก็เลยมาเก็บ มันจะได้น้ำมัน
อืม
ก็ได้ตำราฝึก
เดี๋ยวนะอันนั้นกล่องสีม่วงอีกฝั่งนึง โอ้โอ้พาวหิว โอเค ใช้พลังเยอะใช่ไหมลูกกินเบอร์รี่ไปก่อนนะ ไม่ใช่เฉพาะพาวหิวนุชก็หิว
น่าจะหมดแล้วมั้ง จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนมั่ง
โอ้ไอ้บอสนี่
หมดแล้ว แบบแปลนแม่งโคตรโง่เลยจะบ้า
หนูเก็บไปแล้วสองกล่อง
อ่าโอเคได้งั้นหมดแล้ว
หนูเก็บกล่องม่วง
อ๋อนั่นไง
นู่นนู่นกล่องนู้นอีกกล่องนึง
ผมว่ามันได้เงินไง
ข้างหน้า
มันได้เงิน มันได้เงินด้วย
เอ้ายังไม่ตุยกันเหรอ ได้กิลสเฟียตาไอฝึกระดับกลาง
ไปแล้ว ตำราฝึก เพิ่ม อี พี เอา เอาไปกดเพิ่ม อี พี เผาแล้วก็
เดี๋ยวเอาไว้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี พาวตัวที่ที่ที่ดีกว่านี้ก่อน
จริงๆแค่เก็บมาเก็บพามาเก็บไว้หมดก็ได้
อืม
มาหามาหาน้ำมัน
เอ๊ะตึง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  โอ้ผู้ติดตามแล้วนะเหนียวอ๋อมีคนติดตาม ตอนอัดคลิปด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณฮันปังแมนขอบคุณค่ะ
หึ เออฮะติดตามไงวะ
<laughs> มันเด้งมีคนขึ้นติดตามเลยว่าแต่แก
เอาได้ stream ด้วยเหรอ
ไม่ได้ stream เลย
อ่าแล้วอัดคลิปแล้วรู้ได้ไง
ก็มันขึ้นเด้งเตือนหนูไม่ได้ปิดไว้ <laughs> เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูอัดคลิปอยู่ <laughs> อันปังแมน
อ๋อ
อ่าว่ายน้ำ
อยู่ตรงนั้น
คือเขามาติดตามติดตามหน้าช่อง
ฮะ
มันก็เลยเด้งขึ้นว่าเป็นการติดตามขอบคุณมากค่ะขอบคุณอังปังแมนขอบคุณมากค่ะ
อือฮึ
<laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
เอ้า เขาจะรู้ได้ไง
หืมคลิปเนี่ยในคลิปในคลิปหนูจะตัดลงอยู่
มันเขาจะ
ถ้าเขามาดูนะ
แล้วถ้าเขาไม่มาดูก็ไม่เห็น
เออถ้าเขาไม่มาดูก็ไม่เห็นเนี่ย
ยังไงเนี่ย
เอ๊ะกอสมอส ไอ้เจ้ากอสมอสนี่เอ๊ะเก็บก่อน เก็บไอ้โบ้ก่อนกอสมอสหนีไปไหนกลับมานี่ก่อน
อยู่ไหนอ่ะนี่
เออ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปจับเพนกวิน
อ๋อ เอาไว้ปลูกผักไงไอ้กอสมอสอะ
เดี๋ยวพาไปจับเพนกวิน
อ๋อเพนกวินหนูมีเต็มบ้านเลย หนูยังไม่เอาลง หมายถึงเพนกวินใหญ่เหรอ
หนึ่งบอสเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะ หนูกำลังไป โบนำทางแม่หน่อย
จับเสร็จเดี๋ยวไป หาอะไรกินกัน
โอเคงั้นหนูไปยืนอยู่ด้านหน้านะ
นอนเอา quest ด้วยกัน
กำลังตามไปจ้า
จะรอดไหมหนอ
เฮ้ยรอดไม่รอดก็ต้องรู้เราอะหนูไม่มีอาวุธแค่นั้นแหละ หนูมีแค่ ค้อนเอาไว้ทุบหัวพาวมู
มาดิ ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย ที่คิดว่ามันเก่งๆอ่ะ
ฮะ เก่งๆเหรอ เออ ก็บอสอะมีแค่บอสอะ
อืมแต่ตัวนั้นก็ได้ เข้าไป โหลดแมปอีก
โหลดนานจัด
ระวังจะตายโม
โอเค
ปลุกมัน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวใครโดนวะน่ะ
ไม่ หนูจับเพนกวิน
อ๋อจะเป็นกวินเล็ก
เออหนูหนูจับเพนกวินอยู่นี่แหละ
จับดิ เออ
อ่า หนูไม่
เรียบร้อย
ได้แล้วเหรอ
อืม
โอเคเก็บ ตาย โอ้ เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าเดี๋ยวหนูก็มาเอาอีก เข้าดันเจียนอีก
ต้องใช้บอล สีเหลือง ถึงจะเก็บง่าย
โอ้อีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
อะไรอ่ะ
อีกหนึ่งชั่วโมงเข้าดันเจียนได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่
เดี๋ยวนะ
เกิดยาก
หนาว ต้องเรียกหมาออกมาก่อนหนาว
ไม่หนาวเลยใส่เสื้อ
ใส่อยู่แต่เมื่อกี้มันอยู่ๆมันขึ้นบอกหนาวไง
อ่ะ ไม่วาร์ปดีกว่า
เดี๋ยวให้วับอยู่ข้างล่างเนี่ย เอากลับบ้าน
อืมเดี๋ยวมา
เออเอาเผาที่มีประโยชน์ลงไปใช้งาน แค่ทำอะไรได้ปลูกผักเหรอโอ้โหกระเพาะหลุมดำโอ้โหไม่อยากเอามาใช้เลยอ่ะไอตัวกิ้งก่าเนี่ย สถานะกระเพาะหลุมดำเฉยเลย เออ มาโบมา ได้ได้ได้ ตรงกิ้งก่าธาตุบูสฉายากระเพาะหลุมดำ กินอาหารหนักหน่วงแน่เลย ดูทรง โบมาลูก มานี่ไปไหน ไปหาบอส บอสเกิดแล้วไปตืบมัน เพื่อเอาตัวที่ดีที่สุด เฮ้ยแมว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 ทอมแบท อ่า อ่ะ โป๊ะ เฮ้ย เก็บก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพัสสุธา ชื่อ skill ว่าพัสสุธาซะแต่ เกือบตายแล้วทอมแบท อันนี้ตัวอะไรอ่ะ จับตอนหลับ โอ้หนีไปละ เฮ้ย มีธาตุมืดตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูซิจะได้ครบสิบสองตัวไหมเนาะ เราจะเอาตัวดีกว่าเดิม อ่า โหแรงงานทาส ชื่อพาสซีฟ เอานั่งทำอะไรอยู่อะ ตายเอาเดี๋ยวตายเอา ดูสิ โอ้โหสายเลือดอันสูงส่ง ก็คือชื่อ skill passive มันเกี่ยวกับการผสมไหมอะพี่เตะ บางตัวก็บอกว่าสายเลือดมังกรอะไรอย่างเงี้ย ลืมไปว่าพี่เต้ไม่อยู่นี่ว่ะ ตัวน่าจะหนัก อุบัติเกิดแล้ว แต่หนูยังไม่อยู่กับเขาหรอก ต้องจุดไฟทางเข้าอ่ะหลง โหเสียงเสียง เดินผ่าน โหเต่า แล้วก็ เข้าเข้ากลุ่ไป ตายพอดี เทมตอนตายพอดี
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่โมด้วยนะ และเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย